สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องต้นตระกูลวงศรีษานะครับขณะนี้กำลังเดินทางไปที่สนามบินสตึกนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับเช้านี้นะครับหมอกลงพื้นที่นะครับ บรรยากาศเย็นนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากมาดูแม่คะนิ้ง หรือมาชมบรรยากาศมารับบรรยากาศเย็นๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ครับที่ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยและอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยครับ